ครับหลังจากที่เมื่อกี้ทำ ปุ่มไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับก็ที่ให้ไปทำกันเองเป็นปุ่ม ต่อไปวิดีโอที่2อันนี้ก็จะพูดถึงการแบ่ง section ของแต่ละหน้านะครับ ง่ายๆคราวนี้ก็ผมก็มีหลาย layer จัดคราวนี้ผมก็ เลือก ทั้งหมดเลยนะครับ รวมเป็น layer เดียวก่อน Ctrl X เลยครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้สัก layer หนึ่งนะครับ Ctrl Shift V นะครับก็คือการ paste in place หรือการวางลงไปในที่เดิมนะครับ ส่วนสำหรับ layer ที่ว่างเปล่าตรงนี้ผมก็ทำการ Shift แล้วก็เลือกมันนะครับ แล้วก็ทำการลบทิ้งไปถึงขยะให้เหลืออันเดียวนะครับผมง่ายๆ คราวนี้ผมทำการแบ่งช่วงระยะนะครับ ก็มี4หน้าใช่ไหมครับ Home History Accessory Contact ผมก็ทำการแบ่งหน้าละ 20 เฟรมแล้วกัน ง่ายๆนะครับ คราวนี้ผมก็ มี4หน้าหน้าละ 20 เฟรมก็จะเป็น 80 เฟรมก็ F5 ไว้เลยครับ ก็ให้มันอยู่เพราะทุกหน้าก็คล้ายๆกันแต่ก็จะไม่มีแต่ละหน้าก็จะไม่มีแบนเนอร์เหมือนหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวว่ากันอันนี้ก็ผมว่าสร้าง layer เปล่าขึ้นมาอีกหนึ่ง layer layer นี้จะเก็บ ชื่อ label นะครับผมจะสร้าง label เพื่อในการลิงก์เข้าหากันตั้งชื่อให้กับเฟรมนะครับ เฟรมที่1ผมจะตั้งชื่อ เฟรมว่า home นะครับ เพราะว่าเป็น home section เฟรมที่1ถึงเฟรมที่20นะครับชื่อ home section เฟรมที่21นะครับก็ insert keyframe ก่อนคลิกขวา insert keyframe นะครับแต่เดี๋ยวผมจะกด F6 แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า history นะครับ ส่วนเฟรมที่41นะครับผม ก็ตั้งชื่อว่า accessory นะครับผมก็ตั้งชื่อว่า as เฉยๆแล้วกัน โอ้ยไม่ทันเดี๋ยวนะครับ as นะครับผม ส่วนเฟรมที่61ผมตั้งชื่อว่า contact นะครับผม ก็จะได้แต่ละหน้าและแบ่งระยะนะครับผม คราวนี้แบนเนอร์มันก็จะมีเฉพาะหน้า แค่หน้า home หน้าเดียวใช่ไหม ผมก็จะทำการ cut แบนเนอร์ cut ไว้นะครับผม แล้วก็ เอามาใส่ที่ตรงนี้ อีกอันหนึ่งนะครับอีก layer หนึ่งนะครับอันนี้ก็ชื่อว่า layer banner แล้วกัน ก็แบนเนอร์ตัวนี้ก็จะโชว์ตั้งแต่เฟรมที่1ถึงเฟรมที่20ถูกไหม ผมก็ทำการเฟรมที่21ผมก็ insert keyframe แล้วก็ลบทิ้งไป นะครับก็สังเกตว่าเฟรมที่ตั้งแต่เฟรมที่21ถึง80เนี่ยก็จะไม่มีแบนเนอร์แล้วตรงนี้ไม่มีแบนเนอร์แล้ว เพราะผมจะถ่ายพวกตัวหนังสือเนื้อหาหรือรูปภาพอะไรไปนะครับ ก็จะมีโชว์เฉพาะเฟรมที่1เฟรมที่ 20 โอเคครับ นี่ก็คือการแบ่ง section นะครับ เดี๋ยววิดีโอตัวต่อไปก็จะมาดูเรื่องการลิงก์เข้าหากัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ